สบายดีสวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเลาะหาอันนี้พี่น้อง เลาะหาเก็บใบมะกรูด สิไปไว้ใส่ต้มยำไก่ ใบมะกรูดแล้วก็หัวสีไข่เนาะ นี่พี่น้องเห็น มาพ่อเห็ดเพือง เห็ดเพืองว่าจอนเพิ่นเอาเสื้อมันมาแต่บ้านเพิ่น
ยันยันไม้เต่า
เอาเสื้อมันมาแต่บ้านเพิ่นมาใส่เสียดายเสื้อมันบ่ลายเนาะเว้ยเนาะ กับใส่หลายๆมันออกลายทั่วเบิดแล้วเนาะ
จะก็เหยียบกูจัก
จังมาเหยียบไปจักคือแตกกรุบกริบกรุบกริบแถวเพืองนะ เนี่ยนี่จักดอกหนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอก
อืม ของกูโหยหยุ่มไม่ใช่
เห็ดเพืองออกแล้ว อืม แปดดอกนี่
เป็นหม่องเป็นหม่อง
นี่ อืมบดีสิปาดเอาพี่น้องปาดเอาขามันบ่ได้เอาให้มันเป็นเชื้อต่อไป ถ้าก็ได้เชื้อมันเออ
พี่หน้ามาปั่นทีหลายๆนะคนเนาะ
เออบ่ต้องให้งูว่าเด้อปีหน้าเด้อ
ไปซื้อเอาแมงดาเด้อ
นี่
แจ่วกินแมลงนี่
งามอะไรพี่น้อง
ไม่ใช่เมื่อเท่านี้ เหยียบเลยโอ้โหยน้ำมัน
หมดเท่านี้บ่จัก
กูหม่องกูหมดหลายอยู่เลย แม่นใช่บ่เว้ย
คำอยู่พื้นเพื่องกับบ่เห็นน้องน้ำหันฮะ แม่นเบิดเท่านี้เอาไหมเฮ้ย
แม่น
หันเด้ออกบ่เบ้พืชบังดูจะโหยใส่บังไดแน่
น้ำเลย
ห่านเฮาว่ามันออกแล้วใช้ใช้ <laughs> เจ้าก็เหยียบไปมาจากแถวนี้ ฟ้า
นี่กระปุกนี่เอา
ดอกขาวยังบ่เห็นเนาะดอกขาวในใช้จมูกใช้ใช้อีก
มุงใช่ไหม จักมุงก็ใช้ลายอยู่กูมุง
เออดีใจได้ได้เสื้อมันแล้วบัดนี้ ปอมันหูผูหมดแล้วนี่เนาะ
อืม
เขาบ่เห็นหันไปว่าบ่เห็นเบิดเลยเด้นี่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 เบะนี่
ตัวน้อยนี่เฮ็ดเลย
นี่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 เขาเห็นอยู่เด้เด้โอ้ยไข่มันงามอะไรนี่
ไข่ปุ๊ก
เอามาแต่บ้าน
อืมมีไข่น้อยมัน
เอามาแต่บ้านพ่อมิวกี้พ่อมิวกี้เพิ่นเอามาแต่นาเพิ่น เพิ่น เชื่อขี้เพืองมันแหละพี่น้องเพิ่นมือเพิ่นเมื่อผัดดอกมันก็จะเก็บอะไรเพิ่นเลยเอามาถิ่มใส่
อืม
แม่เพิ่นเลยเอามาใส่แล้วก็เอาเพืองปกไว้ออกเลยเด้บัดนี้ อีเบงค่ะกดเอาให้อันนี้ไม่เอามีดปาดเอาไหมอันนั้นมัน
บ่กูสิกูสิมาใส่ตัวนี้
เออปืดเบิ่งดูจะมุ่งไว้ใส่อีก
กูก็บ่จื้อแล้วเนาะมันถึงแหละ
ฮะ
เป็นเดือนแล้วยันเหยียบอยู่
ได้พอป่นเลยเด้ค่ะ เหยียบฮักกุยฮักกุยแล้วค่ะพกไว้อีก กำลังเป็นไข่
ถึงแล้วได้
ตัวขาวที่เบะเป็นไข่ตัวนะแม่นบ่แม่นไข่มันขาวคือกันบ่ ช่องจุ่ม
นี่จะถูกไม่ใช่
ปืดอีกปืดอีกอย่ามาเห็นอีกค่ะ ฮะเดเอออันเงามันแบบนี้เขาปกไว้
กี้มึงมาเต่าเด้อกี้
อีนางน้อยอยู่ผู้เดียวเนาะ
เก็บไปเพื่อ
ได้ได้ดอกแต่มันหุบหูแล้ว
ไม่น่าเลย ปั่นลงคือเก่า
เออ
ปีหน้ามาปั่นละลายโลด
เออ อันนี้เราหุบไปให้งัวน้ำอันนี้มันเลยเรือทำ
ก็ให้หมู
เดี๋ยวชีบออกมันแนมอยู่ได้มื้อเช้าเนี่ยเพื่องบ่ออกบ่คิดในใจ
ก็หมูหลายอยู่เด้อ
มันมีช่องสนิทเอามาจากบ้านโพเมื่อกี้ เอาเชือกมันมาใส่พี่น้องแห้งอยากได้แต่เฮิงเชือกเพื่องเนาะ
อืมไปนครพนมมันน่ะลืม
โอ้ยไปซื้อ
อ่า
ดอกบัวใหญ่ได้อค่ะ
ทีเด้เชือกมันไปสิมันก็ออกบ่จอยเอามาหาขี้เพื่องมาสิแล้วนี่ขี้เพื่องแบบนี้เลยนี่
เรื่องไปแล้ว
ขี้เพื่องสิอ้าวดอกนี่บ่เห็นเอาบ่อ่ะ
อืม
ขี้เพื่องบ่สิแหละแล้วก็มีดอกบานมานำดอกหนึ่งสองดอกเออเออพอรวมของเบะแล้วนี่
บ่
ยังไม่รวม
อืม
ปกไว้ปกเอาขี้เพื่องนะนะปกไว้อย่ามันแห้ง
เดี๋ยวอีเบะเอามาใช้
เด้นี่เออตัวขาวนะ ตัวขาวก็มีเนาะหันโบราณ
เรียกพอเลย
ป้า ได้พอใส่ต้มยำย้อนเด้อ นี่เครื่องต้มยำก็มีนี่พี่น้องนี่
เหี้ยมันเด้อไก่เด้อ
พอคั่วไก่เด้คั่วไก่ตัวหนึ่งว่าสิเมื่อเห็ดต้มยำกิน
ไก่เตี้ยมันเขี่ย
ทิ่มไว้ ปกไว้ได้ไหมบนอันนี้ปกไว้นานๆ
มันไม่ได้หลายเถอะท้องจำหยุ่มดอกไปวางเขาไม่ได้หลาย
มันบ่ได้หลายทงหูน้อยหนึ่ง นี่จังอย่างน้อยๆก็มีเชื้อเห็ดแล้ว อยากได้มาแต่หึง มีสองชนิดสีขาวสีดำวันนี้ก็จะไปขุดเอาข่าก่อนพี่น้องเลยขุดเอาหัวข่าไปไว้ใส่ต้มยำมื้ออื่นมื้อนี้บ่ได้ต้มดอกพี่น้องเลย พ่อเป็นคั่วไก่ตัวหนึ่งไว้มื้อเห็ดต้มยำกิน เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอ้ยหกเลยโอเคพี่น้องขอตัวขุดก่อนเนาะบ่มีขาตั้งกล้องบ่ได้เอามานำพี่น้องเลย เอาของไปใส่รถก่อนนั่งท่าเด้อเด้อเดี๋ยวแม่มาอุ้มเอาเด้อยังบ่ฮู้เด้อพอดีหนีบมือเพิ่นได้ค่ะ
เก็บไปเปิดเลยว่า
หน่อไม้ไว้แกงมื้ออื่นไก่
อันง่าของมันรวมในเขาจูนอะไร
เห็ด เครื่องต้มยำ
จูนอะไร
นี่ก็เป็นพวกยานงยานางหยัง ทางนี้ก็ไก่ได้ไก่เมื่อพุโต <laughs> พี่เจ พี่เจเอ้ย
จูนเอาไหม
เอาเสียบเมื่อบ่นะ ผู้ชาวมิวกี้ชาวมิวกี้ยังบ่เมื่อเลยนะ อย่าพาให้มันหูเมื่อเดี๋ยวคนคลองไปใส่รถก่อน นางมันหนีบมือได้ลูกมันงับมือจะได้ห่าห่าห่า
มันเมื่ออะไรนะบ้าง
งับมือจะได้ห่า ทุกคนอุ้มลูกผูกเต้าพี่น้อง
แค่นี้ แล้วนอน
ปอมันเจิดจ้าทันที มันยังนะเข้ามาแล้วฮะ บ้าวนี่ เย็นเย็นอ่าว้า
กินไอ้แพ้วสิ กินไว้แพ้วมันยัง
ชาวเพลรับแล้วเขาสิเมื่อปะเพิ่นค้นของไปใส่รถก่อนพี่น้องเลย
คนไปคนไป
เบิ่ง ของสุดท้ายรถมื้อนี้เอาอันหยังเพราะว่า อัน พ่อมิวกี้เพิ่นเมื่อบ้านก็เลยพากันเอารถใหญ่มาเพิ่นที่ได้นั่งหลายคนเด้ ปกติถ้าพ่อมิวกี้อยู่ก็ขี่มอไซค์ไผมันมา เอาคนของมิวกี้ใส่ นี่รถก่อน อุ้มท่าอุ้มท่าเอากระเป๋าเครื่องมันไปใส่รถก่อน มาครบเบิดสามบัดนี้ลานดิเบะ
เอาเบอร์น้องเขาอีหลกเห็นในบ้านพีนที่เขาเห็นเขาอีเติร์เขาอันนี้ก่อน
ไป เมื่อบัดนี้ เมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยจักลืมยังบ่ ลืมอะไรก็ไม่รู้ พี่เจกับเพิ่นมาขุดจิหล่อแม่เพิ่น มื้อเช้านี่ก็ซุ่มข่อยมาก่อน บ่พรออกมาส่งค่ะเมื่อกับเมื่อนำกันแล้วบัดนี้ ลืมเธอแพ้วแล้วจะลืมอะไรได้เนี่ย ว่าไปออกมาเลยลืมอะไรนี่เขาบ่เมื่อปะเพิ่น เมื่อปะเพิ่นเพิ่นได้ย่างเมื่อสามโลกว่าเพิ่นได้ย่างเมื่อ นั่งรถนี่ก็สิบ สามกิโลเพิ่นได้นั่งรถ
ขึ้นที่ท้ายรถนี่ มาเด้อ
ใช้ฉากเอาเมื่อเด้อแพ้วโตเอามาเด้อ บ่ายเบใหญ่แล้วนะ เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยพาเมื่อกี้ขึ้นรถก่อนโอเคพี่น้อง
ทำไมลูกนะ
แต่ละคน
อยากนอน
บ้านโนนหัง
ชาวแพรวกำลัง
ไก่โพด
บนคนเห็ดบ้านค่ะ
อ้าวเห็ดน้ำมันพีนเนี่ย
ไก่พูดตามตัวยากเลยเนาะมันเบี้ยวขึ้นมา เอาเรื่องเห็ดพาสปอร์ตยากยากพี่น้องเอ้ย
โทรอันโทรหาบ้านพีนเขาก็จะมาเห็ด บ้าน
เช้านี้กำลังนอนรับตินี่นี่ค่ะปะเพิ่นว่าอยู่นี่
เขาลืมนะคะ
พี่เจหัวโลน เออข้อยก็ลืม
เออจันพ่อแม่ลืมเลย
ลืมคักลืมแหน่เลยนะ
เขากำลังรับค่ะ
อันนี้ก็
มือใดแล้วสิมาบัดนี้โลกาพุ่นแล้วเนาะสิมา
จากเพื่อนเพื่อนไปไม่ใหญ่ทงให้
โอ้
ก็ยามัน
ของ
ยหนาวคือซีด
สิมันสิไปมันสิไปบางแน่ผู้ผู้ป้าก้อนไม้
ของ หน้าไผได้สิงามมึงได้หน้าแลปื้อๆ
ก้อนไม้แล้วงามมะลิกอนี่ค่ะ
น้องพี่น้อง อะไรนะดำอยู่ให้อยู่นะไผได้สิงามก็อย่าแล้ว
ไปก็น่าผ่าน
โอ้ยหนทางจะสิไปทางใดดี
คนนั่นแหละ
โยกใช่
อันบานมาเล่าเห็นนี่
ทางยากพี่น้องว่าทางออกอันเก่าก็เจ้าเห็ด ดุดเห็ดอันนี้อ้อยก็เลยมา ทางนี้นู่นมาหินแห่
ยากยากเนาะทางนี่มันบ่นะ
คืนเด้อ
โอ้ยกี่
เพื่อสิฮอดนี่ก็ทางจะแม่นงามดอกออกไปฮอดผูกก็ได้ งอยง่ายงอยง่ายไปชิดแล้วเพื่อสิฮอด
เมื่อเช้านี่เราสัตว์ดงไปผูกคนลงไปเราฆ่าหัวจูรูอยู่
เฮือนค่ะ
ผูกโมโหอี
โอ้ย
อีพ่อยังไม่ได้มาหัว
นู่นบังหินแห่นะเขาเองตะบินเขาเข่าทั้งพุ่นหมดก็จะไทย
ควงได้เพิ่นนะ
งูอ่ะงูเบิ่ง เป็นยังก่อนนะ
เพิ่นว่าสิบูไปอีพ่อมันดีได้ค่ะเขาแล้วอีพ่อบ่
จิบุไปนั่น
อ่า
มันหัวนะหันมึงเซ็ตล่ะ สิพาบ่ทำลูก
มูจะกับข้าต่องต่องกันหันเลยเดี๋ยวมัน้ข้องู
โอ ข้าเขางัวยัง
อีลี
เออ
สิบู
มันบ่ได้ใครรู้
อีลีน่ะ
อืม
เอ้า
ประตูนี่ก็แคบโพด
อันนี้บนก็จะไทยแต่บิดเข่าทั้งนั้น
บ่ลมหล่นเลยเลยต้องพับแหวนมันเข้า
ลมอยุ่มันหันจากน้อยโพด
วันนี้มาเห็นหัวทั้งนี้ใหม่อีกเดียวอะอยู่ท้ายรถนี่นะคลองลงก่อนมาหอนเฮือนน่ะ
มาพอดบ่อัดถัง
ของอย่างอื่นเอาลงมาเลยเครื่องมิวกี้ นายมิวกี้ก็นั่งกินขนมอยู่เตียงพวก อาหอดเกลือเป็ดเกลือเอ้ยเกลือไก่เนี่ยน้องเลย นายมิวกี้ แม่ปลาไข่เฮือนก่อนเด้อลูก นั่งกินขนมยันยุงครบเดี๋ยวเด้ นั่งกินนมอยู่ หามันคาคอได้ลูกกินดีๆกินดีๆมันจะคาคอ บ่แม่นต้นใหญ่ๆเด้อพี่น้องต้นน้อยๆมันเอ็นมาใส่ต้นใหญ่มันบ่ทันได้ออก ใบตองกล้วยงามๆนี่ แม่นเอาไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ตัดเอา ตัวมันต่ำๆนี่คักปานยัง แต่หล่นก็เจ้าว่าเอาสินขาดสีกสินขาดมา ห่มให้กกอันนี้เคียนไว้นะ บ่มีฮอดสินขาด โอ้ยไก่ตัวน่ะจะพ่อหาอยู่ บ่ได้มากินหมูย่านซุ่มนี่เตะไก่เอามาแต่นาตัวหนึ่ง กระบอกกระบาบโอ้ยพ่อมิวกี้มาพ่อมิวกี้จับใส่สุ่มคังกินก็ มื้อเช้านี่ก็ถึกแต่หมูเตะ ไปปบบ่เป็นคาหัวแล้วก็ คาหัวบัดหมูแห้งเตะเอาเตะเอาปัวปัว เจ้าพ่อเอิ้นหาบ่เห็นมันบ่กล้ามากินน้ำหมู ไก่มันแห้งแบบบ่บ่อยากให้คนใกล้ซ้ำเนาะ บ่เจอหมูเตะมันแห้งใกล้ก็บ่ได้บัดนี้ เฮ็ดได้เด้เสียไปให้กินได้ เอาข้าวมาโฮลี่โหยให้หมูบ่ดีหมูกินยาหมูก็มาญาติเลย ซุ่มนี่บ่เว้าแล้วไปใกล้มันมันก็บ่ได้กินป๊อบอีกแล้ว โอเคพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ ฮอดเฮือนฮอดซานมาหาเตรียมของเก็บของมิวกี้กัน ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง